บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านขนาดสี่คูณหกครับมีระเบียงสองคูณสามเมตรความสูงของตัวบ้านอยู่ที่หนึ่งเมตรครับพื้นที่ระเบียงด้านหน้าครับขนาดสองคูณสามเมตรครับมีม้านั่งรอบเลยครับผมห้องโถงขนาดอยู่ที่สามคูณสี่เมตรครับผมตัวอาคารห้องโถงครับจะปูด้วยกระเบื้องเกรดพิเศษนะครับเข้าไปครับจะเป็นห้องน้ำขนาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรคูณสามเมตรครับผมห้องนอนขนาดอยู่ที่สามคูณสามครับ สวัสดีครับวันนี้แอดมิน อยู่ที่จังหวัดพิจิตรครับอำเภอเมืองครับผมเรามาลงบ้านหนึ่งหลังครับเป็นบ้านสร้างให้ที่หน้างานนะครับผมบ้านสร้างที่ในพื้นที่เลยอยู่ที่อำเภอเมืองพิจิตรวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างตามแอดมินเข้าไปชมได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านขนาดสี่คูณหกครับมีระเบียงสองคูณสามเมตรซึ่งจะเหมือน อี พี แรกๆของเรานะครับที่จากปกติแล้วอะครับจะอยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่น บาทใช่ไหมครับวันนี้จะมีอะไรบ้างที่แตกต่างไปกว่านั้นเดี๋ยวแอดมินพาไปชมครับตัวบ้านนะครับที่แตกต่างเลยแน่นอนคือบ้านยกสูงหนึ่งเมตรครับผม สูงขึ้นมาจากระดับพื้นดินต้องบอกว่าจากระดับพื้นคอนกรีตนะครับถ้าจากระดับพื้นดินจะสูงขึ้นไปอีกครับผมคอนกรีตตรงนี้เราก็เทให้ครับเป็นขนาดความหนาอยู่ที่สิบเซนครับเป็นความกว้างรอบตัวบ้านด้านละหนึ่งเมตรจากนั้นครับตัวเสานะครับเราขุดหลุมลงไปอยู่ที่ขนาดความกว้างของแต่ละเสาครับหกสิบคูณหกสิบ ทำเป็นฐานรากเทลีนแล้วก็ตั้งเสาจากนั้นเทคอนกรีตทั้งหมดเลยครับผมตรงนี้ครับผมจะมีความสูงของตัวบ้านอยู่ที่หนึ่งเมตรครับพื้นที่ระเบียงด้านหน้าครับขนาดสองคูณสามเมตรครับมีม้านั่งรอบเลยครับผมจากนั้นในตัวอาคารครับที่จะเป็นสี่คูณหกใช่ไหมครับจะมีระเบียงด้านหน้าชานพักอีกหนึ่งเมตรคูณสามเมตรครับผมพอเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าเป็นชานพักนะครับผมแล้วก็มีหลังคาคลุมระเบียงตรงนี้ครับผมจากนั้นก็สามารถที่จะเข้าประตูเข้าไปตรงนี้เพื่อจะเข้าไปที่ห้องโถงก่อนได้ครับผมห้องโถงขนาดอยู่ที่สามคูณสี่เมตรครับผมตัวอาคารห้องโถงครับจะปูด้วยกระเบื้องเกรดพิเศษนะครับจะอยู่ที่ตารางเมตรละเกือบสี่ร้อยกว่าบาทเลยครับพวกนี้ครับทางท่านเจ้าของบ้านครับก็เลือกเองทั้งหมดเลยสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยก็ เคลมกันได้ครับแต่ในรายการตรงนี้ครับ อี พี นี้เราก็จะรวมมาให้ทางคุณผู้ชมแล้วนะครับก็คือจะได้เกรดวัสดุแบบนี้ทั้งหมดเลยครับผมตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับผมขนาดอยู่ที่สามคูณสามเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำขนาดหนึ่งคูณสามเมตรครับและก็ห้องนอนขนาดสามคูณสามเมตรอีกเหมือนกันครับก็จะเรียกได้ว่าลงตัวมากๆครับสำหรับขนาดสี่คูณหกตรงนี้ครับมีห้องโถงห้องนอนและก็ห้องน้ำครับผมเข้าไปครับจะเป็นห้องน้ำขนาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรคูณสามเมตรครับผมคุณผู้ชมจะได้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมมีอ่างล้างหน้าครับมีชักโครกครับฝักบัวอาบน้ำให้ทั้งหมดครับมีสายชำระให้ทั้งหมดเลยครับเรียกได้ว่าได้อุปกรณ์ครบทั้งหมดเลยครับประตูก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็น ยู พี วี ซี นะครับจากนั้นจะเป็นห้องนอนครับห้องนอนครับทางท่านเจ้าของบ้านครับเลือกเป็นประตูไม้สนนะครับก็สามารถเคลมให้ได้ครับก็สามารถเลือกวัสดุเองได้หมดเลยครับแล้วก็ทางท่านเจ้าของบ้านก็ไปเลือกมาได้ด้วยตนเองเลยครับจะเป็นห้องนอนขนาดอยู่ที่สามคูณสามครับคุณผู้ชมสังเกตว่าหลังนี้จะมีเหล็กดัดล้อมรอบบ้านเลยก็สามารถที่จะมีให้ได้เช่นกันครับผมตรงนี้ครับทางท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าจะมีปลั๊กด้านล่างใช่ไหมครับแล้วก็จะมีสวิตช์ด้านบนคือต้องบอกว่าถ้าทางท่านเจ้าของบ้านครับ request มาว่าอยากได้ปลั๊กต่ำเราก็สามารถทำให้ได้ครับแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ได้สั่งไว้ว่าจะเอาปลั๊กต่ำเราจะทำสวิตช์ปลั๊กติดผนังครับก็คือลอยขึ้นมาอาจากพื้นปูนตรงนี้นะครับผมแต่ได้อยู่ประมาณเก้าสิบเซนแต่ถ้าเป็นตรงนี้ทางท่านเจ้าของบ้าน request ว่าอยากได้ต่ำก็สามารถทำให้ได้เหมือนกันครับตรงนี้สวิตช์ปลั๊กได้หมดเลยครับผม ในส่วนนี้นะครับเป็นบ่อบำบัดถังแซกที่เราทำให้คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับคุณลูกค้าทุกท่านก็จะมีถังแซกจากถังแซกครับจะอยู่ที่บ่อซึมลงมาอีกทีนะครับผมตรงนี้เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับเรียกว่าทำให้ได้ทุกอย่างนะครับสำหรับระบบบำบัดก็สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับผมจริงๆทั้งหมดนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็จะไม่ได้แตกต่างไปกว่า บ้านที่เคยสร้างมาครับแต่ที่แตกต่างก็จะด้วยเรื่องของวัสดุและความสูงที่คุณผู้ชมเห็นมาทั้งหมดนี้ตั้งแต่แรกยันณตอนนี้ครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับแอดมินต้องบอกว่าแต่ละ อี พี ไม่เหมือนกัน อี พี นี้ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากสอบถามหลังไหนเป็นพิเศษก็หยิบหลังนั้นขึ้นมาสอบถามได้เลยครับแล้วว่าจะต่อเติมหรือลดสเปคลดส่วนไหนก็สามารถบอกเราเข้ามาได้เลยครับทางเราก็ยินดีปรับเปลี่ยนให้ได้ทุกแบบนะครับแต่ณตอนนี้ราคานี้จะอยู่ที่วัสดุทั้งหมดนี้แบบนี้มีเหล็กดัดให้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมยังไงวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวแล้วนะครับยังไงต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจให้เราสร้างบ้านให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Preview.